สวัสดีครับ โอเคครับผมวันนี้มาแบบเร็วๆนะครับผมหนึ่งกล่องเท่านั้นก็คือรีบแกะเพราะว่าฝนตกด้วยนะครับผมจะได้เช็คคุณภาพของการนะครับผมที่ผมวางไว้นี่คือปิดที่อยู่นะครับผมเดี๋ยวขอผมขอเช็คพัสดุแล้วเดี๋ยวเราเริ่มแกะกันเลยนะครับผม โอเคครับนี่ผมก็เช็ครอบๆแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมตัดตัดเอานะครับผม โอเคเอาข้างในออกมาเลยนะครับ นี่ผมก็ส่งมาโดยเคอรี่นะครับผม ที่ต้องเช็คเพราะว่าการ์ดค่อนข้างราคาแพงนะครับผมแล้วก็ฝนตกด้วย ผมก็เลยรีบเอามาดูนะครับผมว่าเผื่อมีปัญหาอะไรจะได้ พูดคุยกันนะครับผม นี่นะครับ อ่าเป็นอย่างนี้เลย โอเคครับ เป็นกระดาษแข็งนะครับผม ขอปัดปาดก่อนนะครับ ปาดทั้งสามด้าน โอเคครับนี่ครับผม ที่ต้องรีบแกะเพราะว่าเป็น PA Leader Zoro นะครับผม ตอนนี้ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับผม ผมเลยอดใจไม่ได้ที่จะต้องแบบเอามาเป็นเจ้าของสักใบนะครับ โอเค ผมขอหาวิธีแงะสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมมาแล้ว นี่ผมก็ตัดไปเลยมา ดูกันนะครับผม อ่าเขาใส่ซองมาให้ด้วยนะครับ ว้าว สวยมากๆครับผม ตอนนี้นะครับผมขาดแค่โอเด้งกับคิงนะครับผม ลูฟี่ผมกดจาก eBay ไปแล้วครับผมเดี๋ยวหน้ากำลังจะเดินทางมานะครับ ตอนนี้ผมมีนั่นนะครับมีโดฟา มี ชื่ออะไรนะคอกโกไดแล้วก็มีไคโดอยู่ครับเก็บไว้อยู่นะครับผมก็รออยู่ตรงนี้ นี่นะครับผม สวยมากเลยครับยังไงก็ต้องมีติดไว้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มากันไวๆนะครับผมก็ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้หรืออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมแต่วันนี้สวัสดีครับ